ครับ สามล้อสามล้อพี่ตี
นั่นเวลาเดินก็คือติด
โอเค
ผมเอาฟ้านะแต่ว่าต้อง
แต่ว่าแข็งกว่านี้ครับ ซับอันนี้ได้ยินเสียงจับรองไหมแป้งแป้ง นี่ไงนี่ไง เจ็บมือมัดเด้อ
เออนั่นแหละบล็อกเลยขึ้นมา
น่าจะขึ้นเลยป่ะพี่
อ๋อ ฝั่งนี้อีกดี
ข้างใต้เป็นดิน
ดินหนุ่มข้างหลังอ่ะ
ดินล้วนนะ
นี่เดินไปนี่ต้องคุดน้ำฟันนะ นิ่มแปลบ
ได้พี่ได้
ดูความบักบันของ
กดออกก่อนกดออกก่อน
ลูกพี่ครับนี่ครับ โอ้โหครับ
นี่
อยู่ตื้นนะ
เอาก้อนนี้ออก
พอแล้วได้งัดดินี้งัด
ไม่แต่
อันนี้มันจะเป็นของมีขาก็ได้เขาจะไปดู
ใช่ตั้งใจไทยอะ
นั่น
ได้ก้อนนี้แหละก้อนนี้แหละได้
ก่อนนั้น
ผมมียางหลุนเลย
เอาจอตีดิ ได้
มีเลยเหรอพี่
นั่นเลี่ยน นี่เลี่ยน
นี่เรียนนี้เรียนรุ่นเก่าแน่น่าจะเป็นครุฑ หรือเหรียญเงินพ่อหมอดำมันนั้น
มีลงมา
ดำ
เลี่ยนเงิน
โอ้
ขุดหน้าอะไรลูก
โหตอนเคยเห็นเพลงใน TikTok ปะ ที่เพลงที่หลาสมบัตินะโอ้ นี่ทำไมคนรูปปูเรียนนะ
ได้ได้
วันนี้มาขุดหลุมปลูกทุเรียน เสียงไส้ด้วย อัน
เสียงสวยมาก
ซับข่าวกลองเองนะ
อย่าไปซับ สีข้อ
ผาฉับไปร้อย อ่ะ
โอ้โหถ้าถึงฉันจะปั๊มกันนะทีนี้
โอเค อันนี้เพื่อมันจอดับแล้ว
มันใช่ ไฟแดงกระพริบ
เราทำเพื่อเราเห็นหน้าจอนะ
เป็นการประหยัดพลังงานจิ้มเงื่อนให้จอมันเป็นระบบสัมผัส มันเป็นทัชสกรีน
เฮ้ย เฮ้ย
เรื่องมันเมี่ยงเลย
โดนแผ่นดิน ดูช่วง เอามีดแม่งมาต้นมา
ดูผีต้องเปิดไหมอ่ะ โอ้ โห ถ้ามันมิดนู้ว่า
ไม่รู้จะใช้ตอนนี้
มิดเขาตอนนั้น
มีน้ำกี่ขันรับ
โอ้ลาว
คมๆเอาเทียบดินถือมัด เทียบไหนแก๊กๆของพันธุไปเดียวมันเล็ก มันทุนเพ่งไปเดียวอันใหญ่ด้วย โลหะแน่นอน
เฮ้ย เล็กแก เฮ้ยจิตเยอะเว้ย
ชิ้นใหญ่ด้วย
เอามุมแบบถ่าย YouTube ไปนะ อ่านไทย
ของแท้แท้วะ
อ่านไทยไหม ไม่เคยได้พี่
นี่ครับ เป็นอุปกรณ์ชายโบราณ
ไม่บอกทูกกัน
นี่คือส่วนที่คมนี่คือส่วนสั้นมัน
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
ตื้อเลยครับผม
คล้ายๆมีดไหม
ตอนเรียนที่บ้านตั้งกองอยู่เลยนะไม่ปูที่ ก็ลุมส่วนเผือนอยู่ ขึ้นมาแล้ว
คนลืมส่วนปืน
What is that?
สำลิดนะ
มาจ้ะ
เฮ้ย
สำลิดได้
ไม่ใช่โลหะที่เรารู้จักไม่อลูมิเนียมกันนั่นปอที่เกี่ยวเปียวปาล์มปอ ไอ้นั่นปอดำปาล์มปอ ดำข้อเกี่ยวปาล์มไหม เห็นความโค้งมัน
นั่นน่ะเจอหน่อเลี่ยนนะ เลี่ยน
เดี๋ยวนี้ครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ผมไม่เห็นนี่
นี่ผมไง
เออว่ะผมโคตรบีแต่ละนะ
เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
อย่าลังกะ นี่ทองแดง
สองเรื่อง
นะ
สองเรื่อง หยุกไหมเอ้ยหยุก
1 บาท 1 บาทไหมโคตรหวาน เนี่ย
อยู่ได้ดูพี่
เงินกี่บาทวะ
อ๋อเรียนจากแผ่นดิน ดีเอาไปตอน
ถึงแล้วนี่หว่า
เอามิดมา
นี่ถ่ายตัวเองด้วย ดีครับ
ต้องเจอเกอร์เบอร์ของแบเกลเข้าไป เราไม่เน้นคมเราเน้นงัด
นี่ถ่ายตัวเองด้วยเว้ย ผ่านตากล้องนี้
เข้าใจอารมณ์ความทุกข์แม่คนตกปลาไหม ให้ได้เบ็ดให้ได้เบ็ดลงน้ำไหม
ใช่คนตกปลาก็ชอบตกปลา นี่
เนี่ยการเหมือนความสุขของการตกปลาก็คือการได้ตกไม่ใช่คือการตกได้อันนี้การขุด มันได้มีลูกปลาไหม
งัดนะงัดเออ
มันขึ้นมาแล้วอย่าห้าวเลยตากล้อง นั่นนะห่ออยู่เลย นั่นนะ
ลูกปืน
ลูกปืน .22ไหม
โอ้ยไม่ห่วยอยู่คนเนี้ย
ใต้กล้องอะไรมาเลย พี่ขอความรู้หน่อยครับเป็นเหรียญอะไร
น่าจะเหรียญเฟื่องเนี่ย
เฟืองนี่กี่ปี
ร้อย
ร้อย อันเขาเขียนมาอันเฟืองบ่มาก่อน
ร้อย
เขาเคยมี กับต่างรู้มันเป็นยุคเดียวกันไหม
อ๋อเดี๋ยว ตั้งรูอยู่ล่าง